สวัสดีค่ะ กุ้งจากพูนเสมอแทรคเตอร์สาขาระยองนะคะพูนเสมอแทรคเตอร์จะมีอยู่ สาม สาขาด้วยกันนะคะ สาขาแรกจะอยู่จังหวัดระยองอำเภอแกลงตำบลกองดิน ส่วนสาขา สอง จะอยู่จังหวัดระยองเอ่อลำปางอำเภอเมืองลำปางตำบลบ้านเป้า และสาขา สาม จะอยู่จังหวัดระยองอำเภอแกลงตำบลทางเกวียนอยู่ตรงข้ามกับโรงพยาบาลเมืองแกลงนะคะสำหรับวันนี้นะคะ มีรถรุ่น L สามสองหนึ่งแปด เอส พี ตัว KIS นะคะเข้าใหม่นะคะหนึ่งรายการ กุ้งก็เลยจะพาลูกค้ามารีวิวรถสวยๆกันนะคะ แต่ก่อนจะไปรีวิวกุ้งขอกำลังใจในการกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กุ้งด้วยนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ กุ้งพาลูกค้ามารีวิวรถรุ่นนี้กันเลยนะคะคูโบต้ารุ่น L สามสองหนึ่งแปด เอส พี ซึ่งเป็นตัว KIS ด้วยนะคะ รถปี หกสี่ นะคะ ไปพร้อมกับอุปกรณ์ใบดันดินหน้าและผานพรวนนะคะ ราคาอยู่ที่ สามแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ สภาพโดยรวมสภาพ นะคะ อันนี้จะมีการเก็บสีใบดันคานล่างเรียบร้อยแล้วนะคะ เก็บสีแค่ใบดันคานล่าง แล้วก็ยางนะคะ ยางหน้าเปลี่ยนใหม่ให้ แต่สีตัว ตัวล้อกระทะนะคะ สีเดิมนะคะ สีเดิมเลยนะคะ แล้วก็ตรงตรงสีตรงนี้นะคะ ก็เป็นสีเดิมเหมือนกันนะคะ ค่ะ นี่สีตัวรถนะคะ ก็จะเป็นสีเดิมทั้งหมดนะคะ มีแค่เก็บสีใบดันคันล่างเพื่อความสวยงามเท่านั้นนะคะ ส่วนสีตัวสีเดิมเลยนะคะ สภาพ ห้องผู้โดยสารนะคะ ไปรถสีเดิมๆแบบนี้สวยๆแบบนี้รถปี หกสี่ สามสิบสอง แรง ใครกำลังมองหารถเข้าสวนนะคะ ทุเรียนสวนยางนะคะ กุ้งแนะนำคันนี้เลยนะคะ เป็นรถที่แบบขนาดกระทัดรัดอเนกประสงค์นะคะ ชั่วโมงการทำงานของรถคันนี้นะคะ อยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบห้า ชั่วโมงนะคะ ชั่วโมงใช้งานของที่ร้านจะเป็นชั่วโมงแท้ทั้งหมดนะคะ นี่เลย ค่ะ เดี๋ยวดูสภาพโดยรวมนะคะ ส่วนยางหลังนะคะ ดอกยางหลังยังสูงอยู่นะคะ อยู่ที่ประมาณ แปดสิบห้าถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ลูกค้า นี่เลย ล้อกระทะนะคะ สีล้อกระทะสีเดิมนะคะ ลูกค้า ตัวไฟท้ายไฟเลี้ยวนะคะ ยังอยู่สภาพ ไม่แตกนะคะ ดีสภาพสมบูรณ์นะคะ และตัวท้ายนะคะ ตัวท้ายรถก็จะสีเดิมทั้งหมดเลยนะคะ รอยมาร์กยังอยู่นะคะ ลูกค้า รถอันนี้เป็นรถ ไร่แท้ๆนะคะ ลูกค้าไม่ใช่รถทำนามานะคะ ค่ะ เฮ้ยจริงๆไฟท้ายตรงนี้จะแตกอยู่หน่อยนึง แต่เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนให้นะคะ กุ้งขอโทษทีกุ้งมองไม่เห็นเพิ่งเห็นเมื่อกี้นี้ เดี๋ยวเปลี่ยนไฟท้ายให้นะคะ ส่วนยางหลัง อีกฝั่งหนึ่งนะคะ สภาพรถเดิมๆแบบนี้สวยๆแบบนี้กุ้งไม่อยากให้ลูกค้าพลาดเลย ราคาเบาๆ สามแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ นี่สภาพทุกจุดนะคะ พาดูทุกจุดเลยนะคะ รอยม้าของตัวรถนะคะ เครื่องยังอยู่เลยนะคะ เดี๋ยวกุ้งจะให้ช่างนะคะ มาทดสอบระบบนะคะ เดี๋ยวเราจะให้ช่างตั้มนะคะ มาทดสอบระบบกันนะคะ ผ่านนะคะทำงานปกตินะคะ ตัวไฮดรอลิกทำงานปกตินะคะ รถคันนี้นะคะ หากลูกค้านะคะกำลังดูอยู่แล้วมีเพื่อนมีญาตินะคะ ที่แบบอยากบอกต่อนะคะ กุ้งมีค่าแนะนำให้นะคะ ถ้าใครนะคะกำลังมองหารถไถมือสองนะคะ กุ้งแนะนำเลยรถร้านพูนเสมอแทรคเตอร์นะคะ ได้รถชัวร์รถดีสภาพตรงปกแน่นอน และถ้าสะดวกเดินทางมาก็เรียนเชิญเลยนะคะ ปักหมุดมาที่คำว่าพูนเสมอแทรคเตอร์ได้เลยนะคะ หรือว่าไม่สะดวกเดินทางสามารถซื้อออนไลน์ได้เลยนะคะ โดยกุ้งจะส่งคลิปส่งรูปภาพเพิ่มเติมให้แล้วนะคะ ก่อนโอนจองนะคะ เพื่อความมั่นใจว่าเราไม่ไม่ใช่มิจฉาชีพนะคะ ว่าเราติดต่อถูกคนแน่นอนนะคะ ให้วีดีโอคอลก่อนทุกกรณีกุ้งแนะนำเลยนะคะ ลูกค้าท่านใดที่จะซื้อนะคะ จะซื้อรถนะคะ ไม่ว่ากับร้านใครนะคะ ก่อนโอนจองมัดจำให้วีดีโอคอลกับคนที่เราคุยแล้วก็กับรถที่เราต้องการซื้อนะคะ เท่านั้นนะคะว่าเขามีรถอยู่นะคะ อันนี้เพลาปั่น พี ดี โอ นะคะทำงานปกตินะคะ พวกซีลรถซีลล้ออะไรอย่างเงี้ยไม่เปลี่ยนเลยนะคะ ซีลล้อหน้าก็ยังไม่เคยเปลี่ยนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูสภาพห้องเครื่องกันนะคะ สภาพห้องเครื่องก็เป็นสภาพดีอยู่เลยนะคะ รถปีหกสี่นะคะ กุ้งเน้นย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ เครื่องไม่ดันน้ำไม่ดันนะคะ เน้นย้ำกันอีกครั้งหนึ่งลูกค้าท่านใดนะคะ ต้องการซื้อออนไลน์นะคะ ศูนย์หกสาม สี่ห้าสาม เก้าสองสองสี่ คุยรายละเอียดเพิ่มเติมกันเสร็จแล้ว ตกลงราคากันแล้วก่อนโอนจองมัดจำนะคะ ให้วิดีโอคอลก่อนว่าให้มั่นใจว่าเรา คุยกับเซลล์ร้านพูนเสมอจริงๆ ไม่ใช่มิจฉาชีพนะคะ หรือว่าถ้าจะซื้อร้านอื่นก็ต้องวิดีโอคอลก่อนนะคะ ให้คู่กับรถคู่กับเซลล์นะคะ ว่ามีรถอยู่จริงนะคะสำหรับวันนี้นะคะ กุ้งขอขอบพระคุณลูกค้าทุกท่านในการติดตามรับชมคลิป อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กุ้งด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ